หอมดิหอมดิ
กระดิกหางใหญ่เลย เป็นมอเตอร์เลยตอนนี้
สดใสครับน้องสดใสแข็งแรง
โอ้โหเลียอารมณ์วันพี่สกปรกครับหน้ามันมีสกปรก
อุ้ยจุ๊บใหญ่เลย
ก่อนจะมีภาพน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะเพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ เป็นหนุ่มน้อย Goldendoodle จากประเทศเกาหลีนะคะ นี่เลยตอนที่น้องถึงไทยปุ๊บเรานะคะ ก็จะมาเช็คเลขไมโครชิปน้องกันก่อนอ่าถูกต้องตามเอกสารทุกอย่างเป๊ะ มาค่ะ มาชมหน้าตาหนุ่มน้อยของเรากัน
ใครว่าบริษัทหางดิกๆใหญ่เลย หนัง Goldendoodle นะคะ มาแล้วออกมาทันที เฮ้ยโอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักเลย
น่ารักจังเลย อุ้ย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  ไหนขอชมความหล่อหน่อยจิอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้หล่อจังเลยอ่ะ เฮ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
หล่อจังเลยเขาทักทายใหญ่เลยนะทุกคน
ขนดีมากเลยไปละ อ๋อโอเค
อ่ะหมูคุชบุย
เมื่อกี้ก็ลองให้วิ่งเล่นแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แข็งแรง healthy
โอ้ย
คึกคัก
เอาแล้วเหรอลูก เอาแล้วเหรอคะลูก Are you ready?
คึกสุดๆนะคะจริง
Ready? Are you ready for home? Home ดิ home ดิ
สดใสครับน้องสดใส
ๆเตอร์เลยตอนนี้
โอ้โหเลียอารมณ์
แข็งแรง
ยังไม่รู้จักกันเลยเลียล่ะ friendly สุดๆนี่กำลังกำลังเป็นเป็นหยิกที่แบบ
ใช่นุ่ม โอเค สวยสวยเลยใช่
กำลังดีค่ะ เป็นลอนเวฟเวฟก็คือเป็นแบบ
อ๋อ
แต่ค่อนข้างคึกหน่อยนะตอนนี้เพิ่งออกมาอย่างนี้ครับเพิ่งออกมาก็
พอดี
เพิ่งออกมาเพราะว่าเขาแบบอยู่ใต้เครื่องมานานไม่
จะใช่ใช่ อยู่ในเครื่องใช่
สวยน้องแข็งแรงไม่ซึม
ซึมไม่
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อหนูแข็งแรงแล้วค่ะลูก
แข็งแรงเกิน
น่ารักจังเลย
คนไหนเป็นเจ้าของคนไหนเป็นพ่อกับแม่
และนี่นะคะก็บรรยากาศน้องกอดคุณพ่อคุณแม่ฉ่ำมาก <laughs> เขาก็ดีใจแหละค่ะเนี่ยได้ไปบ้านใหม่แล้วเห็นแล้วก็ดีใจแทนเลยอ่ะ happy น่าดูเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณนัตตี้คุณแม่ด้วยนะคะ ที่รับน้องจากทาง Tagnimal นะคะ นี่นะคะใครที่สนใจน้อง Goldendoodle แบบนี้บ้างนะคะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tagnimal ดอท คอม นะคะ น้องๆเราน่ารักขนาดนี้แหละ